คอลลาเจนเป็นเม็ดกับคอลลาเจนเป็นผงต่างกันตรงไหน ผมบอกว่าต่างกันแค่รูปแบบ เหมือนกับนี้ ถ้าผมเอาน้ำใส่แก้ว กับกินน้ำจากกระป๋อง น้ำข้างในไม่มีความแตกต่างกัน แต่สิ่งที่ผมจะ ดูนะครับสามข้อด้วยกันนะครับสามสิ่งที่ผมจะดูเลยถ้าผมกินคอลลาเจนหนึ่งเป็นคอลลาเจนออร์แกนิกหรือเปล่า เพราะว่าผมเป็นคนที่กินอาหารเสริมอะไรแล้วจะกินตลอดชีวิต ผมกินวิตามิน บี กับ ซี มา สิบห้า ปีเป็นอย่างน้อย ผมกินคอลลาเจนมาประมาณครึ่งปีแล้วพร้อมกับเพื่อนๆเลยชื่อคอลลาเจนคิวนั้นใครอยากดูตัวคอลลาเจนคิวให้พิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วแอบไปดูได้ว่าผมย่อยตัวคอลลาเจนให้กลายเป็นโมเลกุลเล็กๆแล้วสามารถดูดซึมได้นะครับชื่อว่าโมโนเปปไทด์ไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเพปไทด์เราไปอ่านดูนะมันมีสามอันรวมกันมันจะได้สิบกรัมต่อซองดังนั้นอันที่สองที่ผมเลือกคอลลาเจนก็คือผมเลือกคอลลาเจนจากแหล่งที่ผมรู้นะครับดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไปถามบริษัทไหนก็ไม่มีใครบอกความลับเลยว่าเขานำเข้าจากประเทศอะไรผมก็เลยให้พี่สาวที่เป็นเภสัชกรนำเข้าคอลลาเจนจากญี่ปุ่นและแคนาดาแล้วเลือกบริษัทที่มีมาตรฐานเป็นใบ cer ว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆอันที่สามผมรับประทานตามปริมาณผมไม่สนใจหรอกว่าเป็นเม็ดหรือเป็นซองผมสนใจแค่ว่าในแต่ละวันถ้าผมจะบำรุงผิวผมเล็บผมกินห้ากรัมถ้าผมจะบำรุงข้อต่อกับกระดูกผมกิน สิบถึงสิบห้า กรัมดังนั้นตัวคอลลาเจนที่พี่สาวผมทำจึงอยู่ตรงกลางพอดีคือสิบกรัมคือบำรุงทั้งผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อไปพร้อมกันมันเลยเป็นซองละสิบกรัมและกินวันละหนึ่งซองก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนที่เหลือนะครับโปรตีนอื่นๆให้ไปกินจากมื้ออาหารไม่จำเป็นต้องกินจากคอลลาเจนเป็นหลักเพราะว่า โปรตีนจากปลาก็จะมีกรดอะมิโนบางส่วนที่ช่วยบำรุงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อส่วนที่มันบำรุงหัวใจนู่นนี่ตับปอดสมองอะไรเนี่ยเราต้องไปกินจากอาหารมื้อหลักนะครับดังนั้นหลักการมีแค่นี้